ไม่เอาเขิน
รอกูปูก่อนสิหนูจะเล่นมุกอะเนี่ยเสียของ
ไม่จะ เข้าได้เลย
กูต้องพูดพูดก่อนว่า จีบปะ
โอ้ยรอมึงช้าเอาใหม่อะ
แน่ จีบได้ปะเนี่ย
อืมไม่เอา
จีบแหละ
อืมคนอยู่เยอะเขิน
ฟังนะ
อืม
เนี่ย อีแล้วเนี่ยมึงไปดูไทยบ้านเยอะๆนะ <laughs> มึงจะได้ทางตลกมาแบบเขาบ้าง
เฮ้ย
ขนมจีบวันนี้เป็นแบบ
มาจากร้านขนมจีบสามกษัตริย์
ก็คือว่าติ่มติ่มซำนั่นเองโดยรวมเพราะมีหลายอย่างถ้าจีบอย่างเดียวคือนี้
ใช่ อ่า
อ่า
อันนี้มันเป็นแบบว่าห่อสาหร่าย
เออ
นี่ดูมันจีบกุ้งนะแบ่งเป็นจีบกุ้งจีบปูมีจีบไข่เค็ม
เออ เออ
มีอันนี้เฮ้ยอันนี้คืออะไร
อันนี้หน้าหน้าตาดีเบคอน
เออ
มีบะจ่าง
อืม
แล้วก็มีซาลาเปามีไส้เผือกฟักทองอะไรวะใช่ไหม
มันโถเหรอ
หมูมีมีหมูมีเผือก
หมูสับ
เดี๋ยวบีออกมาก็รู้เอง
อืม
จบ
ได้ งั้นเดี๋ยวเริ่มกินเลย
แต่ว่าที่ร้านนี้เขากินมือเหรอหรือว่าไง
ใช่ก็คืออย่างนี้เลย
ฮะเหรอจริงเหรอ
จับอย่างนี้เลย
นี่กูประชดไอพิมพ์อยู่นะ
อืม
เออคือกินแล้วว่าเอ๊ะขนมจีบกินมือเหรอ
อืม อืม ถูกต้องแล้ว
เหรอกูรอไม่รอพิมพ์ละ
อย่าเพิ่งจิบนี้
ทำไมอ่ะ
กินให้มันรู้รสชาติของหมูสับเขาก่อน
กูกูจิ้มหมดที่ไหนล่ะกูรู้วิธีกินน่ะกูจิ้มทางนี้แต่กูจับทางนี้ไงกูกินทางไม่ไม่จิ้มก่อน
ลำบาก เหนื่อยชีวิต
อืม
อืม อืม
อืม
อืม
ทีนี้มือเลอะทำไงเนี่ย
ดูด
ไอ้พิมพ์ กูถามว่ามือเลอะทำไงแทนที่มันจะไปหยิบทิชชู่มันแบบอืม เออ ด่ากูในใจแล้วโง่
อืมไอ้โง่ ถ้าเป็นงูก็คือฉก
อืม
อืม
อืมอร่อยว่ะ
เออ
เขาเต็มปากเต็มคำดีอย่างเนื้อหมูเขาอะ
แล้วซาลาเปาไส้หมูหายไปไหนอะ
อันนี้ป่ะซาลาเปาไส้หมู
จริงๆมีสองลูกซาลาเปาไส้หมูมีสองลูกหายไปลูกนึง
ทำไมเหลือลูกเดียวอ่ะ อ้าวเขาให้มาสองลูกเหรอ
ใช่
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
ก็พอดีเมื่อเช้าหมวยมาส่งแฟนมาส่งไงนะแฟนหิว
แล้ว ใครหิวหมวยหิว
แฟนกูหิว กูก็เลยหยิบซาลาเปาไปลูก
แล้วเอาไส้หมูด้วยอ่ะ
ก็กูไม่กินไง
อะไร
กูไม่กินไส้หมูกูเลยเอาไส้หมูให้เขาไปก็มีให้มึงลูกนึงแล้วไง
ขอบคุณครับหมวยบอกว่าไส้หมูอร่อยใช่ไหม
ชิมครึ่งนึงได้ไหมกูอยากรู้
มึงมีข้าวกะเพราแล้วอ่ะมึงจะมากินอะไรอ่ะ
ไม่กูอยากชิมกูอยากรู้ว่าอร่อยจริงไหมเพราะกูเป็นคนไม่ค่อยผมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินซาลาเปาหรือว่าพวกแบบ ติ่มซำเว้ย
ได้เดี๋ยวบีให้
ว้าว
แค่นี้มันก็รู้รสชาติแล้วปะมันไม่ต้องกินถึงขั้นแบบทั้งลูกหรอก
มึง แต่ว่าหมูนิดเดียวหมูนิดเดียว มึงเหนื่อยไหมเอาจริงๆเถอะไอ้เหี้ย มึงเหนื่อย
นี่ นี่ เห็นไหม
แต่จริงๆมาอร่อยนะคือไอ้ตรงที่มันฉ่ำๆแบบ ฉ่ำๆข้างๆอ่ะ
อืม
ที่มันฉ่ำๆแป้งข้างๆอ่ะที่มันเป็นน้ำข้างๆอยู่มันก็ได้อยู่นะมีไข่ด้วยเหรอ
อืม ใช่มีไข่ด้วยนะ
ไม่แดกแล้วกลัวอย่างอื่นก็ได้ นี่
ไม่อร่อยจริง หมูสับมันหอมพริกไทยอ่ะเหมือนเขาหมักมาแบบว่าให้มันแบบรสชาติมันแบบ กินแล้วมันจะไม่เลี่ยนนะหมายถึงว่าปกติแล้วเวลาสมมติเรากินติ่มซำอาจจะแบบว่าเฮ้ยมันเกินไปหมูเยอะเกินไปอะไรเงี้ยอันนี้มันมีรสชาติอื่นๆมาช่วยตัดด้วยไม่เลี่ยน
อืม ดีว่ะ นี่ดีมากเลยอ่ะ หมูแม่งแน่นแบบ แน่นมากๆ อือหือ อันนี้อะไรเนี่ย
เอา
จีบหมู
ไม่ใช่ สีเหลืองนั่นจะเป็นจีบกุ้งป่ะ
สีเหลืองจีบหมูอ่ะมึงกิน อ่ะมึงว่ากุ้งหรือหมู
อ่ะ
แต่จากประสบการณ์ของกูที่แบบอยู่กับรายการอาหารมาประมาณเจ็ดแปดปีอะ ยังไงก็หมู
มึงไม่ให้เราติ่มซ
มึงกินกันนะ กูจะแยกไม่ออกเลยไหนหมูไหนกุ้ง ไหนปู เนี่ยพอกูตอบถูกก็ทำหน้าลอยๆตอแหลออกกล้อง
ำไม่ กูกำลังวิเคราะห์อยู่ว่ามันคือเนื้ออะไร
มึงกัดเข้าไปมึงรู้เลย มึงกัดเข้าไปทีนึงเนี่ย กุ้งก็กุ้ง
มึงต้องหาความแตกต่างให้ได้ก่อน อันนี้นะอันนี้รสชาตินี้นะจำไว้
หืม มันต้องมีจิ๊กโฉ่วปะวะ
หยุดกินติ่มซำกับจิ๊กโชว์ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ คนกินก็กินจิ๊กโฉ่ว
คนภูเก็ต นี่พูดเลย แอสคนภูเก็ต
ติ่มซำของประเทศอะไร
ติ่มซำ ไม่ไม่ต้องบอกไม่ต้องไปรื้อถึงประเทศในพื้นที่อ่ะภาคใต้อ่ะ ภาคใต้ไม่กินติ่มซำกับจิ๊กโชว์จริงหรือไม่ ถามกล้องเลย
อ้าวจริงไม่จริงไม่รู้กูคนราชบุรีค่ะกูคนราชบุรี
ถามกล้อง อ่ะกูคน
ย่ากูนี่รู้สำเภามานะ
ขึ้นตรงไหน
พัทยา
แต่ไปอยู่ราชบุรี
ลงแม่กองลงแม่กอง
ไปเก่งมากเดินเท้าเก่งมากอือหือ
แค่นั้นเลย ใช่
คนภาคใต้กินขนมจีบกับอะไรพิมพ์มา
คนภาคกลางกินขนมจีบกับอะไรพิมพ์มามึงเขากินกับจิ๊กโชว์มันตัดมันหอมอันนี้มันหวาน
เขากินกับน้ำจิ้มแดงๆเว้ย น้ำจิ้มแดงๆ
ซอสพริก
เห็นไหมกล้องพยักหน้าเลยนี่สามกล้องพยักหน้าพร้อมกันงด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 อย่างนี้เลย
นี่ก็คือซอสพริกเหรอ
อย่ามาอือ
ซอสพริกเหรอวะ
ไม่ใช่ซอสพริกมันเป็นเหมือนน้ำมะขามเนาะน้ำมะขามแล้วแล้วเราขยี้กับพริกแดง
อืม
กลิ่นมันจะแบบ เผ็ดๆหน่อยแต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นแล้วมันก็จะมีความเปรี้ยวหวาน
ก็แค่ภูเก็ตจังหวัดเดียวคนทั้งประเทศเขากินจิ๊กโชว์ค่ะ
สงขลาก็กินค่ะหาดใหญ่ก็กินค่ะตรังก็กินค่ะ
กระบี่ด้วย
กระบี่ก็กินค่ะพังงาก็กินค่ะนครก็กินค่ะ
แพ้แล้วตั้ม ยอมแพ้เถอะ
กูคนจีนกูจีนแท้
กินกับ
จิ๊กโชว์
ยังไม่ได้คำตอบเลยเนี่ยว่าสรุปว่าสีสีไหนเป็นขนมจีบอะไร
อุ้ยบ้าจัง หมูหมด
อืม ไม่เหมือนนะ
หมูหมดอันนี้หมูไข่แดง
อืม กูหาเจอแล้ว
อันไหนกุ้ง
เดี๋ยวพึ่ง
กูยังไม่เจอกุ้งนะ
อันนี้สีหนึ่ง
อืม พริกไทยเขาหอมเนาะ
มึงกินไปเลย
นะไม่เป็นไร
กินไปเลย
กูเกรงใจมึง
มึงกินไปเลย
ด้วยความที่กูครอบครัวคนจีน คนคนที่ดูอยู่อาจจะมองหน้ากูจะพอเดาได้
เดาว่า
กูเชื้อสายจีนโดม
กูถามไปเถอะว่าเดาว่าอะไรก็พูดไป
ตรุษจีนกูไหว้หัวปลาตลอด
หมูค่ะ
กูกลัวอ้วนค่ะกูกินปลา นี่ บะจ่าง
ไม่น่าล่ะบรรพบุรุษมึงถึงไม่อวยพรมึง
หืม บะจ่างอร่อยมาก
ไม่เชื่อค่ะ บะจ่างเขาบอกว่าเขาใช้เขาใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูเหรอ เคี่ยวงูน้ำเงินด้วยนะ เป็นยังไง
ไม่มีค่ะงูน้ำเงินอะ
เป็นยังไงคะ
มึงเคยเจองูน้ำเงินหรอกูเจอแต่งูเขียวค่ะ เวลามึงฟังอะไรมึง มึงช่วยแบบนึกความเป็นจริงหน่อยว่าไอ้นี่มันมีไหมไม่ใช่โง่ไปตามทุกอย่าง งูเหี้ยสีน้ำเงิน
ต้องมาถึงข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเคี่ยวงูน้ำเงินมันเป็นชื่อพันธุ์ของข้าวอีควาย เปิดรูปมาพิมพ์ นี่ ข้าวเหนียวเคี่ยวงูน้ำเงินค่ะ เป็นพันธุ์ข้าว
หลอกลวงผู้บริโภคปะเนี่ย
อืมโอ้โห
งูเขียว
ข้าวเหนียวมันนุ่มมากเลยอ่ะ เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูน้ำเงินน่ะ ทีเด็ดจริง
งูเขียวมีเขี้ยวไหม
ไม่รู้ไม่เคยเลี้ยง เอ้ยอร่อย เอาดีๆอย่าไปเล่น
ดีมากเนี่ยบ๊ะจ่าง มึงกินโง่นะเนี่ย
อะไร
มึงกินไม่เป็นค่ะบ๊ะจ่างคือมึงต้องตัดทุกอย่าง
ฟังนะหนูฟัง
ในคำเดียวเลย
นี่คือเรากำลังพูดถึงว่าลูกค้าเขาอยากจะขายว่ามันเป็นบะจ่างที่เป็นข้าวเหนียวที่มันนุ่มมากไส้มันเยอะมันเห็นด้วยตาอยู่แล้วมันรู้อยู่แล้ว แต่อยากให้รู้ว่าข้าวเหนียวมันนุ่มและทำจากข้าวเหนียวเคี่ยวงูน้ำเงินอันนี้คือจุดขาย
โอเค
อันนี้ลูกค้าเข้ามาเนี่ยมันต้องพูดสิ่งนี้ หนูไม่เข้าใจแล้ว
คือ คือกินบะจ่างเอานุ่มอย่างเดียวเลยไม่เอาอรรถรสความอร่อยเลย
มันเห็นอยู่แล้วว่ามันไส้เยอะ
ไม่เอาเอา พอมึงพูดว่านุ่มเสร็จปั๊บแล้วหมูเขานะหอมนะกินกระเห็ดมันกรุบนะนี่แดกเข้าไปเนี่ยแปะก๊วยน่าจะได้ฉลาดอ่ะ
มึงก็ทำสิ
กูกินไปกูก็เลยมึงอีกอะสมองกูอะ
ทำไปเลยกินไปเลยเอาเลยเก่งคนเก่งครับ
เลยมึงเข้าไปอีก นี่
คนเก่ง เต็มที่ อร่อยวะ
กูจะลองซาลาเปานะ กูชอบไส้ครีมกูคิดว่านี้น่าจะใช่ครีม
อ่ะลองดูว่าโง่หรือ ฉลาด
สีเหลือง ไม่ครีมก็ฟักทองแต่กูว่าซาลาเปาไม่น่าทำฟักทอง
Yellow ครับสีเหลือง
มึงแดกคุณลูกกอล์ฟเข้าไปเหรออยู่ดีก็จะเก่งภาษาอังกฤษมาสอนกันขึ้นมา ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่า
ฟักทอง ใครจะมาทำ
ครีมจ้ะ มึงเคยกินซาลาเปาไส้ฟักทองเหรอกูถามจริง
มันมีด้วยเหรอ
อ่ะร้านไหนแท็กมาเลยซาลาเปาไส้ฟักทองไม่มีหนา
มี มีหนา
ไม่มีหนา
มีหนา
อูโน่อุ
ไส้ไส้ครีมฟักทองอะไรอย่างเงี้ยมี
อุ้ย
งาดำ
ขี้ดินไง งาดำงาดำไม่เอา
ของกงของกินเอามาเล่นเป็นเออเล่นเป็นเด็กเลย ยังไง
นี่อร่อยมาก
เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ทุกคนจ้องฟันฉันอยู่เลยสิ ทุกคนจ้องฟันฉันอยู่เหรออันนี้อร่อยดมกินกับครูเขาขึ้น
นี่คืองาดำใช่ไหม
อืม
ไอ้เลิฟ
ไม่หวานมากแต่หอมแล้วแป้งเขาแบบฟูนุ่มเนี่ย
คือรู้สึกได้ว่า หอมอ่ะ
หอม
อืม ดีมาก
งาดำดีมากเลยว่ะ จริง
ดีมาก
ลองเผือกดิ ชอบนี่เอาไหม
ไม่เอาเดี๋ยวใหญ่ใหญ่นิสัยอย่างนี้
นี่ดักเลยแหละ
ลองเผือกอย่างนี้ไม่เอา
ดักเลยอ่ะ
เดี๋ยวเป็นคนอย่างนี้ไม่ชอบ
โหมึงเลย
ไม่คบด้วยนะคนอย่างนี้
เอาจริงมึงกับกูอะอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกถ้าไม่มีความเผือกอยู่อะ อยู่กันยากกูพูดเลยมึงกับกูอะ
โอ้มันเป็นเผือกแปะก๊วย เนี่ยไม่รู้อีกแล้วไม่รู้องศากล้องไม่รู้มุมทำมาการอาหารหนูโถ
เขาดูมึงด่ากับกูอะตอนเนี้ย แดกไปกลวยเข้าไป
ทำไม จะได้ฉลาดเท่ามึงอีก
ใช่เท่ากูอยู่แล้ว
ฉลาดอยู่คนเดียวเลย มีมึงกับแม่มึงฉลาดอยู่สองคนเลยบนโลกใบนี้เท่านั้นเลย
ใช่
อือหือ
ลามปามนะ
เอ้า
คนเลิศ
นี่กูชมอยู่นะ ว่ามีมึงกับแม่มึงฉลาดอยู่คนสองคนเลยบนโลกใบนี้
ฟังนะ
คนอื่นไม่ฉลาดเท่ามึงกับแม่มึงอีกแล้วเลย
คนดูมาฟังออกค่ะ
ไม่อันนี้เอ้า
กูโดนกระทำ
เนี่ย
กูโดนกระทำ
เนี่ย มาแบบว่าหาว่าเออไปว่าเขาอีก อันดับหนึ่งแม่มึงอันดับสองมึงฉลาดที่สุดเนี่ยสองมือ
มึงด่าพ่อกูโง่นะเนี่ย เหี้ยมากมากอันเนี้ย
อันดับสามพ่อมึง
โดมมึงจบแล้ว มึงโอ้โหเหี้ย
อร่อยอ่ะ
เสียใจนะถ้าพ่อกูดูจะรู้สึกยังไงเนี่ย
รู้สึกว่าอันดับสาม
เลย
ต่อต่อกันเลยคะแนนเทียบเทียบกันเลยคะแนน
นี่มึงรอชื่อพ่อด้วย
ต่อต่อกันเลย
หลังๆหยาบคายแล้วมึงอะเกินเรื่องกูไปเยอะละ นี่หลังๆทางเน็ตเขาบอกกูเบาแล้วเขาบอกว่าโอ้โหโดมไม่คิดเลยว่าจะแบบ เป็นประธานบริษัทก็แล้วเป็นผู้บริหารก็แล้วทำไม
อืม
พูดจา ไม่ดีเลย
ใช่ไม่มีใครสุภาพเท่ามึงอีกแล้ว
เสียดสี
เท่ามึงแล้วสุภาพอันดับหนึ่งอีกแล้วแม่มึงอันดับสองอีกแล้ว
มึงด่าพ่อกูอีกแล้ว
เหลือไส้ไหนยังไม่ได้ชิม
หืมกูไปกะเพราเยอะมากกันเนี้ย
ทำไมหนูกินกะเพราล่ะลูก
มันไม่มีอะไรเผ็ดแต่มึง
ก็บอกให้เป็นน้ำจิ้มภาคใต้ไง
แล้วมึงไม่เอามาล่ะ
โห ตะโกนใส่หน้าเลยอะ ผิดหวังว่ะ
กูตะโกนลอยๆค่ะหน้ามึงใหญ่มาเลยรับเต็มๆกูจะพูดลอยๆแต่หน้ามึงขวางไง
อันนี้คือไส้อะไรอะ
คนเราดูมองถั่วแดงไม่ออกจริงเหรอ ถั่วแดงค่ะ
มึงได้ยินพี่ตั้มโปรดิวเซอร์พูดมึงก็เลยพูดว่าถั่วแดงคะ
ไม่กูกำลังบอกมึง
ตอนแรกบีออกมามึงก็ งงๆเหมือนกันนะงงๆอย่างนี้เหมือนกัน
อ่ะ อ่ะไม่เป็นไร เอาแต่ตามเซนส์เลยนะกะปิค่ะ หน้ากะปิ
ช็อกโกแลตค่ะ ก็เป็นได้
มันคือถั่วดำค่ะ
อ่ะ
เห็นไหม
คนเรามองไม่ออก <laughs> ออกมาคือถั่วดำ
พี่ตั้มถ้าไม่รู้มันยังไม่ต้องพูดอะไรออกมาเลยป่ะ แล้วพากูพากูโง่ไปเรื่องเยอะ
โอ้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  อร่อยนะเฮ้ยซาลาเปาเขาไส้ข้างในแบบทำดีมากเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
อืม
มึงให้อะไรพีคสุดในนี้ ไว้
น้องให้เบคอน
ไว้บะจ่าง
น้องให้เบคอน
อ่าลองมาเบคอนลองมาอันนี้ กูชอบกินสาหร่าย
แล้วขนมจีบขนมจีบหลายอันก็อร่อยอันสีเขียวอร่อย
สีเขียวคือขนมจีบกุ้ง
เห็นไหม
มึงดิดหรือว่าอะไรอ่ะ
ก็มันแตกต่างจากอันอื่นไงชิมเข้าไปแล้วมันรู้
กูยังไม่กินสีเขียวแน่ๆเลย กุ้งหรือเปล่า
สีขาวคือปูเหรอครับ เห็นไหม ได้ยินเสียงปะ
ลูกครึ่ง
อะไร
หมูกับกุ้งได้กัน
มันมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วหนูขนมจีบมันไม่มีทางที่จะเอากุ้งทั้งหมดมาเกาะ มาเกาะกันเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเกาะกันได้เป็น คือเนื้อกุ้งมันไม่ได้มีความสัมผัสกันได้เขาก็ต้องมีหมูกับกุ้งมาผสมกันถูกต้องแล้วของเขา
เหมาะสม ดี ปูอ่ะ
ปูอ่ะ เนื้อไหมขนมจีบปูยูจะเอาปูทั้งก้อนมามันก็ไม่อร่อยไงมันก็ต้องมีหมูมาผสมแล้วแต่สูตรของร้านว่าสัดส่วนของแต่ละร้านมันเป็นยังไงถูกไหมแต่ว่านี่คือขนมจีบสามกษัตริย์
เออ เออ
ที่เอาจริงๆมีหลากหลายให้เลือกใครอยากกินขนมจีบกุ้งจีบปูหรือเป็นขนมจีบหมูสับไข่เค็มอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะเบคอนอย่างนี้ก็อร่อยแล้วก็ซาลาเปาสำคัญคือซาลาเปาอร่อยมาก
ไม่ได้ เออ ใช่
เราว่าไส้มันดีและพี่ตั้มชอบบ๊ะจ่างใช่ปะ
ใช่ที่สุดละในเนี้ยบ๊ะจ่างคือแบบ
เพราะว่า
อย่างที่บอกเขาใช้ข้าวเหนียวดีมันนุ่มนวลแล้วมันหอมมันกินกับอย่างอื่นแล้วมันรู้สึกว่า มันตัดแต่แล้วกุ้งแห้งเขาดูตัวใหญ่มากเลยเห็นไหม
เออ
เห็นปะ
อืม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 คือใช้ของดีอ่ะใช้ของดีเขาบอกว่าเวลาตอนไหว้ไหว้เทศกาลอะไรอย่างเงี้ยบ๊ะจ่างที่ใช้ไหว้อะเขาทำเป็นวันละหมื่นหมื่นลูกเลยนะ
เขาเออของดีอ่ะ ขายกี่ลูก
คือทำมาเททิ้งมั้ง
อ้าวมึงเทศกาลบางคนเขาก็ทำแจกทำอะไรไงคะ
โธ่ ทำมาเททิ้งเลยเปิดร้านเด้อไม่ใช่เปิดโรงทาน
ซึ่ง อันเนี้ย ตอนเด็กกินบ่อยมากกูอะบ๊ะจ่างเป็นเซียนเลยกูอะเซียนบ๊ะจ่างเออก็กินมันแทนมื้ออาหารแบบช่วงเช้าได้เลย
อ๋อเหรอเอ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 อ อ่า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 มันก็ครบอ่ะอืม
อ่ะ ก็ฝากน้องๆใครสำหรับใครที่แบบอยากจะกินแบบเราร้านนี้
ครับผมอยู่ที่ไหนนะพี่บัว
สั่งไลน์แมนได้เลยค่ะ
สั่งไลน์แมนได้เลยพิมพ์เข้าไปว่าขนมจีบสามกษัตริย์ครับผม
โอเค
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเพจให้แล้วกันนะครับผม
ถ้าช่วงเทศกาลที่เขาทำหมื่นลูกนะเราจะสั่งแสนลูกล้านลูกกันไม่ค่อยๆไม่ทันไม่ทันจริงๆนี่บอกแทนเขา
มึงแขวะค่ะ
<laughs>
มึงแขวะ
โอ้โหมึงดีเลยอะตลอดเทปมาเนี่ยมึงแขวะทั้งเทปเลยนะ
โอ้โหให้กูกินแปะกล้วยบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะ
เจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับปากแซ่บครับ
เจอกันครับ